ที่รัก คุณกลับมาแล้ว ครั้งนี้ ฉันเข้าใจอย่างถ่องแท้ ความรู้สึกที่มีต่อซูหวาน ไม่ว่าเธอจะเป็นใคร ฉันก็ต้องการเธอ พี่สะใภ้คนที่สอง น้ำลายคุณกำลังจะไหลออกมาแล้ว ซือเหนียน คุณไปอาบน้ำก่อนเถอะ เดี๋ยวออกมากินข้าวนะ ผู้ชายคนนี้ ทำไมถึงมีเสน่ห์ขนาดนี้ สายตาของฉันช่างดีจริงๆ อันนี้อันนี้ คุณดูคนนี้ตลกมาก ว่านว่าน คุณรีบมาเถอะ ว่านว่าน คุณรีบดูเถอะ รายการวาไรตี้นี้ วันหยุดสุดสบาย น่าดูมาก ฉันดูมาหลายรอบแล้ว ได้ยินมาว่าฤดูกาลที่สองกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ฉันแน่นอนว่ารู้ ฤดูกาลที่สองกำลังจะเริ่มแล้ว ฉันอาจจะเป็นแขกรับเชิญในฤดูกาลที่สองนะ แต่เขาต้องการให้คู่สามีภรรยามาร่วมรายการด้วย และเป้าหมายหลักของทีมงาน ก็คือ ของขวัญที่ฉันจะโน้มน้าวของจริงให้มาร่วมรายการได้อย่างไร น่ารำคาญจริงๆ แม่ แม่คุณเป็นอะไร อันนั้น ฉันอยากจะพูดว่า ถ้าคุณสามารถไปร่วมฤดูกาลที่สองได้ นั่นจะดีมาก แม่ คุณก็คิดแบบนี้ใช่ไหม แน่นอน ซือเหนียน ถ้าคุณให้ไปเข้าร่วมซีซั่นที่สอง คุณจะไปไหม สามีบริษัทยุ่งมาก จะให้เขามาทำงานช้าก็ไม่ดีนะ ฉันแค่พูดเล่นๆ ตวนซือเหนียน คุณต้องยืนหยัด ความคิดแรกเริ่มของตัวเอง ต้องไปนะ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ฉันจะช่วยเฝ้าดูพวกคุณ ครั้งที่แล้วที่พวกคุณไปรักษาขา ไม่ใช่ว่าฉันอยู่ที่บริษัทด้วยเหรอ ถ้ามีการตัดสินใจที่สำคัญจริงๆ งั้นก็ให้ผู้ช่วยหลิว มาที่นี่หน่อยสิ จริงๆ ดีมาก พอดีวันนี้พี่หลิวบอกฉัน ทีมงานมีความตั้งใจที่จะเชิญ ให้เราสองคนเข้าร่วม ถ้าเป็นแบบนี้ ฉันจะรีบไปโทรหา โทรหาพี่หลิว ให้เธอบอกทีมงานสักหน่อย ไปไป สามีที่ดีแบบนี้ ก็ถือว่าฉันได้เจอแล้ว สวัสดีทุกคน ฉันคือเยหลิง มีไฝที่คิ้ว อยู่ในตำแหน่งของพ่อแม่ แม่เสียชีวิตตั้งแต่ยังเด็กและพ่อก็ไม่รักเธอ ตำแหน่งคู่ครองบุตร ชีวิตคู่ตกอยู่ในอันตราย เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ ใจกว้างดี มีผู้มีอำนาจช่วยเหลือ เส้นทางข้างหน้าราบเรียบ สวัสดีสวัสดี สวัสดีคุณ ฉันคือฟ้าสิงโจ นี่คือสามีของเยหลิง สาวน้อย เราเลือกผู้ชายได้ไหมให้จริงจังหน่อย คนนี้ก็ดูดีอยู่บ้าง แต่หน้าผากแคบ คิ้วหนาข้างหน้าและบางข้างหลัง หน้าตาโง่เขลา คุณชายต้อนรับเพื่อนที่มีความคิดดี เพื่อนที่มีความคิดดี สวัสดีทุกคน ฉันชื่อถันปอเหวิน คนนี้หน้าผากเต็ม เปลือกตาสองชั้นและขี้อาย สันจมูกสูงและมีเนื้อ เป็นคนที่มีพรสวรรค์อย่างมาก น่าเสียดายที่ถึงแม้จะฉลาด แต่คิดว่าคุณธรรมของคนดีเกินไป ง่ายที่จะถูกหลอกใช้โดยคนไม่ดี นี่คือภรรยาของฉัน อันเยเว่ยังขาวอยู่ หน้าผากแคบและตาเฉียง หน้ากว้างและจมูกยาว เป็นคนที่ทั้งโง่และเลว ทำไมถันป๋อเหวินถึงเหมือนเยหลิง มองคนผิดจริงๆ สวัสดีทุกคนค่ะ ภรรยา เหนื่อยไหม ไม่เป็นไร ไม่เหนื่อย เปลี่ยนสีหน้าแบบนี้ไม่เป็นมืออาชีพเลย ไปที่ไหตี้เหล่า ทุกคนบ่นว่าพวกคุณฝีมือไม่ดี สวัสดีทุกคน ลมพัดผ่านทุ่งนา เสียงหัวเราะลอยผ่านชายคา สัมผัสร่องรอยของเวลาที่ไหลผ่านอย่างช้าๆ วันหยุดที่แสนสบายซีซั่นที่สอง เริ่มต้นใหม่อย่างอบอุ่น วันที่จะมาถึง หวังว่าทุกคน ขอให้การบันทึกสนุกสนาน หมู่บ้านนี้มีอะไรแปลกๆ รู้สึกไม่ค่อยดี แต่แค่เพราะคุณธรรมของ และยังมีพลังบวก ความชั่วร้ายและพลังลบ ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ฉันอาจจะกังวลเกินเหตุไปหน่อย ต่อไป ขอแนะนำให้ทุกคนรู้จัก สถานการณ์พื้นฐานของหมู่บ้าน ด้านตะวันออกของหมู่บ้านเป็นเขตผัก ด้านเหนือเป็นบ่อปลา ตรงข้ามบ่อปลานั้น เป็นเขตเลี้ยงสัตว์ปีก ปลาเปรี้ยวหวาน ไม่ได้กินมานานมาก นี่เป็นจานเด็ดของพี่ชาย มีแล้ว ดูเหมือนว่าจะจับใจสุหวานได้ ต้องจับใจเธอให้ได้ก่อน แต่สิ่งที่พวกคุณเห็นนี่ ไม่ใช่ของฟรี ต้องใช้เงินแลกกันนะ ปลาเปรี้ยวหวาน ไก่ตุ๋นซอสเหลือง ฉันแค่อยากเป็นกระต่ายที่กินผักทุกวันเท่านั้นสะใภ้คนที่สอง ฉันเคยอยู่กับทีมของผู้กำกับมาก่อน คนถ่ายทำคนนั้น ฉันเชียร์สะใภ้คนที่สอง งั้นเดือนนี้คุณลำบากหน่อยนะ เขาเรียกคุณว่าสะใภ้คนที่สองได้ยังไง ก็เรียนมาจากเฉินหยางนั่นแหละ พวกคุณไม่ให้เรานำเงินไปก่อนหน้านี้ แล้วเราจะเอาอะไรไปซื้อ ช่วยด้วย จะฟังสิ่งที่คุณพูดไหม ถ้าไม่ใช้เงินหยวนจะใช้เงินอะไร นี่ก็ต้อง ทุกคนต้องหาวิธีหาเงินเองแล้ว ไม่ไกลจากที่นี่เลย มีเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง ข้างในนั้น มีคนพลุกพล่านอยู่มาก ทำไมไม่บอกแต่แรก พาเราไปที่นี่ สถานที่เปลี่ยว ยังต้องให้เราหาเงินเองอีก โอ้ย พูดให้น้อยลงหน่อย มีเรื่อง ถันปอเหวิน ทำไมสายตาของถันปอเหวินมองเยหลิงถึงแปลกๆ งั้นก็ได้ ทุกคนเชิญตามฉันมา ทุกคน ที่นี่คือที่พักของทุกคน เราจะใช้วิธีจับฉลาก ตัดสินใจเลือกห้องพักของแขกแต่ละคน ที่รัก มาที่นี่ อืม ดวนซื่อเหนียนที่เต็มไปด้วยคุณธรรม การจับฉลากต้องโชคดีแน่นอน ห้องหลักเราต้องพักแน่นอน เสร็จแล้ว ทุกคนเลือกกันเสร็จแล้ว ตอนนี้นะ สามารถเปิดเผยคำตอบได้แล้ว ห้องตะวันออก ห้องหลัก ห้องใต้ เสร็จแล้วทุกคน ตอนนี้ทุกคนสามารถเข้าไปได้ หาห้องของตัวเองได้แล้ว คู่สามีภรรยานี้มีเรื่องราวแน่นอน มีเวลา ฉันต้องดูให้ดี ทำไมถึงมีแค่เตียงเดียว หรือว่าในเดือนนี้ เราต้องนอนเตียงเดียวกัน คืนเดือนมืดลมแรง ถ้าเกิดควบคุมตัวเองไม่ได้ อายจังเลย ที่รัก เมื่อกี้ผู้กำกับไม่บอกหรือว่าวันนี้มื้อเย็น เราสามารถใช้ฟรี ใช้วัตถุดิบได้ไหม ใช่ เสียดายที่เราสองคนทำอาหารไม่เป็น มีความรู้สึกว่า ความรู้สึกไร้พลังเหมือนขันทีเดินเที่ยวในซ่อง ซูหวาน คำเหล่านี้ คุณเรียนที่ไหนมา คุณน่ะ ไม่มีอะไรทำก็เล่นอินเทอร์เน็ต เล่นโซเชียลบ่อยๆ ดูข่าวการเงินน้อยลงหน่อย ที่รัก เราจะไปดูไหม คนอื่นทำอะไรกันอยู่ แอบขออะไรนิดหน่อย ไม่ต้องหรอก เราทำเองได้ คุณทำอาหารเป็นไหม งั้นก็หมายความว่าฉันสามารถทำอะไรก็ได้ที่อยากกิน ก็สามารถทำได้ตามที่ต้องการ ถึงตอนนั้นให้เขาทำให้ฉันเลย ปลาเปรี้ยวหวานของฉันมีที่แล้ว ไปกันเถอะ เราไปที่นากัน ที่รัก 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 ฝากไว้กับคุณแล้วนะ ถ้าต้องการความช่วยเหลือก็บอกได้เลย ฉันจะอยู่ข้างๆคุณนะ ฉันต้องดูเขาทำที่นี่ อย่าให้ถึงตอนสุดท้าย กินแล้วเป็นพิษยังไม่รู้สาเหตุ ที่รัก ลงมือทำเถอะ รอแป๊บ ฉันจะหยิบโทรศัพท์มาดูหน่อย ดูสิ ปลาเปรี้ยวหวานทำยังไง อะไรนะ คุณไม่บอกหรือว่าทำอาหารเป็น ได้แล้ว เริ่มกันเลย สวัสดี หนุ่มหล่อ คุณมีความมั่นใจมาจากไหน ว้าว น่าสนใจนะ หอมจังที่รัก คุณทำครั้งแรกหรือ ในโทรศัพท์มีสอนหมดเลย รายละเอียดชัดเจนมาก ทำตามนี้ก็พอแล้ว เกือบจะเสร็จแล้ว ว้าว ที่รัก ฉันอยากลองชิมรสเค็มหวาน รสเค็มหวานอืม นี่เป็นรสเปรี้ยวหวาน ที่รัก คุณนี่เหมือนอัจฉริยะทำอาหารเลย ฉันโชคดีเกินไปแล้ว ได้กินอาหารที่คุณทำ ชีวิตนี้ไม่มีอะไรให้เสียดายแล้ว ดูเหมือนว่า วิธีนี้ใช้ได้สำหรับสุวรรณที่ชอบกิน จับใจเธอได้ด้วยอาหาร ท้องคือการจับตัวเธอ ส่วนเรื่องหัวใจของเธอ ไม่ต้องรีบ ค่อยๆทำไป มีคนมาแล้ว สวัสดีสวัสดี เราเพิ่งทำปลาเปรี้ยวหวาน ให้ฉันทำเถอะ เป็นลูกคนรวยเหมือนกัน ทำไมฟ่านสิงโจ ใช้ชีวิตเหมือนปรสิต และซือเหนียนจบมหาวิทยาลัย ก็กลายเป็นประธานที่มีมูลค่าหมื่นล้าน หน้าตาดี รูปร่างดี ยังทำอาหารได้อีก คนที่ perfect ขนาดนี้ คือสามีของฉัน